ณัชชาแอนด์เดอะแก๊งวันนี้ ระทึกและเสียวสุดๆ กับภารกิจเสี่ยงตาย
ถ้าโค้งเร็วไปหน่อย มันก็ล้มกัน
วันนี้มีคันเร่งเท่าไหร่ ปิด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 ให้สุด
เบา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  ไม่เคยเบรกเลย
ตอนที่ณัชชากำลังขับอยู่นะคะ เห็นเภา
เฮ้ยเฮ้ย
เข้า เข้า ณัชชาคะหนูไปตามน้องหน่อยสิลูกทำไมช้าจังเลยเดี๋ยวเราก็จะสายแล้วเนี่ย
คะ หนูฝากน้องไปหยิบสาย ยู เอส บี อะค่ะ น้องอาจจะหาไม่เจอเนี่ย
อ๋อช้ามาก
อ๋อรออีกแป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่
อ่านี่ไงมาพอดี
โอ้
โอ้ยพร้อม
ย
ฮัลโหล
อะไรนี่ เออ เนี่ยเจ๊เลือกเลยเอาสาย ยู เอส บี อะไรสักอย่างเนี่ย
ณัชชาหนูเอาสายมาทำอะไรคะลูก
อ๋อณัชชาเอาสายเนี่ยนะคะมาต่อฟังเพลงกับรถค่ะ
โอ้โหณัชชานั่งข้างหลังสุดนี่จะต่อสายทำไมให้เกะกะคะลูกไม่ต้องใช้สายนะคะให้วุ่นวายเลยรถคันนี้เนี่ยใช้ Wireless Apple CarPlay แบบไร้สายเดี๋ยวคุณแม่จะสาธิตให้ดูเนี่ยณัชชานี่มันอยู่ตรงนี้นี่กดเชื่อมต่อแค่นี้
คุณแม่คะ
เพลงก็มาแล้วณัชชาและคุณแม่เนี่ยก็เชื่อมต่อไปแล้วด้วยก็ยิ่งง่ายเลยนะคะพอขึ้นรถและสตาร์ทรถเพลงก็จะเล่นต่อในรถได้เลยค่ะไม่ต้องเสียเวลามาเชื่อมต่อใหม่เรียบร้อยง่าย
โอ้ my god
โอ
ใช่
มัน
้
ไหม
ง่ายจริงๆนะครับเนี่ย
อ๋อ
คุณแม่คะแต่ณัชชาอยากลองฟังเพลงแนวสไตล์ของณัชชาบ้างค่ะ
โอ้ได้สิคะณัชชา หยิบมือถือของหนูนะคะแล้วก็เปลี่ยนเพลงของหนูได้เลยลูกไม่ต้องเอื้อมตัวมากดที่หน้าจอรถนะคะแล้วก็ Wireless Apple CarPlay เนี่ยสามารถ Connect เวลาที่ป๊าป๊าโทรหาคุณแม่ได้ไม่ต้องถือโทรศัพท์คุยที่อันตรายนอกจากนี้เนี่ยคุณแม่ก็ยังดูรายชื่อดูแผนที่ดู playlist ที่เราเก็บไว้แล้วก็ชาร์จแบตไปในตัวได้ด้วยลูกโดยใช้ Wireless Charger ทำได้ทุกอย่างครบจบในที่เดียวไปพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะเข็มขัดด้วยครับลูก
ว
ไป
ณัชชาแอนด์เดอะแก๊งวันนี้มาซิ่งกันที่กับบาคิดส์เรซซิ่งสคูลสนามของนักบิดรุ่นจิ๋ว
โอ้เจ๊เจ๊ดูนั่นสิ
ว้าวเจ๊เจ๊เท่จังเลยพี่อยากทำแบบนี้ได้สักประมาณน่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปถามกันเขาดีกว่าป่ะ ณัชชาคิดว่านะคะก็ไม่ได้ยากเกิน เพราะว่าณัชชาเคยลองมาแล้ว ก็คือป๊าป๊าจับแล้วหนูก็ขี่
มาถึงก็โม้ใหญ่เลยนะครับพี่ณัชชา แต่อย่าลืมว่าอันนั้นนะมีป๊าป๊าจับ แต่อันนี้ไม่มีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ
พวกเราณัชชาแอนด์เดอะแก๊งค่ะ
ครับผม
หนูกับน้องๆ อยากมาขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยค่ะ
ครูถามก่อนมีใครปั่นจักรยานได้แล้วมั้ง
ผมปั่นจักรยานสี่ล้อได้ ผมปั่นจักรยานสี่ล้อได้
ปั่นได้แค่สี่ล้อ ยังจะมาอวดอีกนะครับพร้อม
อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ทางโรงเรียนกับบา Racing School นะครับ เรามีในเรื่องของการฝึกจักรยานให้ด้วยอ่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลย ดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
แล้วอันนี้มันเหมือนรถมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยพร้อมไหมครับ
เหมือนแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะเป็นลักษณะรถของเด็กก็เป็นเหมือนเครื่องตัดหญ้านะก็สามารถที่จะฝึกได้เล่นได้ไม่ยากเท่ามอเตอร์ไซค์
มันพร้อมมากเลยครับ ไปเลยดีกว่า
โอเค ไปกันเลย
วันนี้มีคันเร่งเท่าไหร่ ปิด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 
อันนี้ครูหลิวนะครับเอาอันนี้ครูหลิว
สวัสดีครับ
ส่วนอันนี้ครูเบล
สวัสดีครับ
ครูเบลส่วนนู้นครูนาย มีน้องณัชชากับน้องเภาใช่ไหมที่ปั่นจักรยานได้แล้วเนาะ
แล้วทำไมเราต้องฝึกฝนในการปั่นจักรยานก่อนที่จะมาขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว ถ้าเราไม่ฝึกฝนเราจะมาขี่มอเตอร์ไซค์ได้เลยไหมคะ
ขอตอบเลยนะไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
พุทธยังไม่เป็นเลยพุทธยังไม่เป็นเลย
คือพุทธพร้อมปั่นจักรยานแทบจะยังไม่เป็นเลย
ทำไมครูถึงให้หนูปั่นจักรยานให้ได้ก่อนเพราะว่ามันเป็นการฝึกเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องเอาทักษะที่ได้จากจักรยานเนี่ยนะครับคือการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการ control ในการทรงตัว balance เอามาประกอบกับการแยกประสาทในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมต้องปั่นจักรยาน
พี่พุทธพี่พร้อมยังขี่จักรยานไม่ได้จะขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไง
เบรกหน้าเนี่ยจะอยู่ด้านขวาจำไว้เลยนะฮะถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นคลัตช์
เนี่ยครับ
คลัตช์
แต่รถที่หนูๆจะฝึกกันเนี่ยก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเบรกหลัง
แล้วเวลาเราจะกดเบรกอะคะเราควรกดเบรกหน้าหรือเบรกหลังคะ
เบรกหน้าเนี่ยเราจะใช้ในการหยุดรถสมมุติว่าเบรกหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเบรกปุ๊บรถหยุด เราอาจจะมาใช้เบรกหลังนิดหนึ่งก็ได้
ตอนนี้จำอะไรไม่ได้เลยอะตอนนี้จำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยนี่แค่เพิ่งเริ่มนะเนี่ยเผาๆความจำก็เต็มซะแล้ว
เรามาดูท่าทางการขับขี่เลยดีกว่าการแข่งรถเราเรียกว่า racing แบบที่เรากำลังจะขี่กันนะครับจะมี ห้า จังหวะ ในการขับขี่ที่เราต้องทำให้ได้นะครับทางตรงเนี่ยเรามาปุ๊บเนี่ยท่าที่หนึ่งท่าเตรียมสมมุติข้างหน้าคือโค้งซ้ายปุ๊บท่าเตรียมเตรียมปุ๊บเราก็จะขยับก้นอ่าหมอบอยู่ครับแล้วก็ขยับก้นอ่าหมอบอยู่แล้วขยับก้นขยับก้นออกไปครับปุ๊บอ่าแล้วหมอบอยู่ปุ๊บนี่คือท่าเตรียมจังหวะที่สอง ยกคันเร่งเบรกตอนเราขี่มาเนี่ยเราหมอบมาเนี่ยเราบิดมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอจังหวะที่จังหวะที่สองเรายกคันเร่งและเบรกเราต้องยกคันเร่งให้หมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดให้หมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเบรกด้วยพร้อมกัน จังหวะที่สามปล่อยเบรกไหลเข้าโค้งเข่าเราจะกางออก เพราะอะไรถึงอ่าถึงต้องเอาเข่าติดพื้นเพราะว่าเป็นการเช็คระดับความเอียงของรถจังหวะที่สี่เดินคันเร่งออกจากโค้ง
ต้องหันมองไปทางที่จะไปถูกไหมครับ
อย่าเพิ่งเล่นกันสิครับพี่ณัชชา เผาๆเดี๋ยวก็จำที่ครูสอนไม่ได้หรอก
โรงเรียนเรานะครับมีบทลงโทษนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโรงเรียนเรานะครับอยากจะให้ทุกคนตั้งใจนะครับเพราะกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ
เอาละสิครับที่โรงเรียนมีบทลงโทษสำหรับคนที่ไม่ตั้งใจเรียนด้วยโดนแน่ๆครับเดอะแก๊ง
อยากเห็นสักคนหนึ่งออกมาเป็นตัวอย่างหน่อยน้องเภามา
จังหวะที่หนึ่งเตรียม จังหวะที่สอง ยกคันเร่งและเบรกอ่ายกคันเร่งอ่าเบรกปุ๊บอ่าจังหวะที่สามปล่อยเบรก ปล่อยเบรกอ่า อ้าวโหเก่งแล้วเนี่ยกางเข่าด้วยลูกอ่ากางเข่าอ่า อ่าเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
สายแงนตัวจริงมาแล้วใช่ไหมครับเผา
ยากไหมครับ ยากเหรอ
ก่อนลงสนามจริงนักเรียนทุกคนจะต้องเรียนรู้ทฤษฎีกันก่อนเพื่อเรียนรู้วิธีการขี่รถแบบพื้นฐานและการฝึกกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ
คนที่น่าเป็นห่วงคือพี่พุทธพี่พอแต่ว่าห่วงสุดน่าจะเป็นพี่พุทธนะครับพี่พุทธกลัวเสียงดัง
ไม่ต้องพูดห่วงตัวเองก่อนเถอะครับเผา
อ่าอย่างเงี้ยมองมาข้างหน้าอันหนึ่งอ้าวโอ้โหณัชชาเก่งไง จังหวะที่สองยกคันเร่งยกตัวขึ้นมาด้วยยกตัวขึ้นมาอ่าอ่านั่นแหละจังหวะที่สามอ่ะปล่อยเบรก อ่าไหลเข้าโค้งอ่ะแล้วก็กางเข่าออกมาปึ๊บ เนี่ยอ่านั่นแหละนี่แหละใช่เลยณัชชาเก่งเก่ง
ดูแล้วก็ง่ายนะ
แค่ดูอ่ะมันง่ายครับคุณพุทธ
ไม่ตื่นเต้นหรอกแค่ได้ปั่นจักรยานเอง
เอาแล้วปกติอยู่บ้านปั่นได้ป่ะ
ปั่นจักรยานสี่ล้อได้ตอนเนี้ยท้าทายขึ้นมานิดนึงสองล้อ
ก่อนที่เราจะขึ้นนะอันเนี้ยเขามีครูถ้ามีครูต้องทำไงสวัสดีครับ
ว่ายสวยเชียวนะครับพร้อม
มันมีครูจริงๆเหรอ ทุกอย่างทุกอย่างมีครูหมดมอไซค์ด้วย
ไปให้กันใหญ่แล้วครับพุทธพุทธ
เดี๋ยวครูนะครับจะให้น้องพุทธไถรถไปข้างหน้านะครับเข็นไปนี่แหละแล้วก็เข็นกลับมาตรงนี้ให้วนอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ เราจะฝึกให้น้องพุทธเนี่ยทรงตัวบนจักรยานได้ก่อนครับเวลาปั่นเนี่ยเราจะทรงตัวได้ง่ายขึ้น
ถ้าผมปั่นจักรยานได้ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ได้เลย
จะขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไหมล่ะครับ ก็ได้ประมาณนึงแต่ว่า
ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วครูต่อคิดว่าวันนี้ผมจะทำได้ไหมครับ
ทำได้อยู่แล้วครับน้องพร้อมเก่งมาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับป่ะ ทรงตัวได้ยังทรงตัวได้แล้วเท้าขึ้น ถ้ามั่นใจแล้วยกขาขึ้น ถ้าตรงแล้วยกขาขึ้น โอ้โอ้ยยากไหม
มันก็ไม่ค่อยยากนะมันก็แค่ฝึกทรงตัว เหนื่อยแต่สู้
แหมใจสู้เกินร้อยเลยนะครับพร้อมๆแต่อย่าลืมนะครับว่าภารกิจวันนี้คือสิงห์นักบิดทีมงานเขา challenge ด้วยมอเตอร์ไซค์ครับไม่ใช่จักรยาน
อันนี้เราจะทำอะไรบ้างครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาหัดบิดคันเร่งพร้อมกับเบรก บิดคันเร่งครับ เบรกสองข้างอ่าเอาใหม่อ่าบิดเวลาเบรกมองหน้าลูก โอเคเยี่ยมมากอ่าเอาใหม่ครับแค่ครึ่งเดียว มองโน่นมองโน่นบิดแค่ครึ่งเดียวแค่ครึ่งเดียว เอาแค่ครึ่งเดียว เอาเบรกเบรก โอเค
อันนี้พอลงไปขี่ในสนามได้ยังครับ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวน้องเภา ลองขี่ทางตรงแล้วก็ลองเลี้ยวกลับมาทำตามฐานที่ครูตั้งเอาไว้ก่อนถ้าน้องเภาทำได้ปุ๊บแสดงว่าน้องเภาพร้อมแล้วที่จะลงไปขี่ในสนามกันโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
วันวันวัน ยืนด้วยยืนด้วย
ค่อยๆเปิดคันเร่ง มองไปข้างหน้า มองข้างหน้า แค่ประมาณนี้ก่อน อ่ะมองไปข้างหน้าอ่ะครูครูอนุญาตให้หนูดูได้สองครั้งอ่ะดูมือตัวเองก่อนอ่ะเปิด อ่ะพอบิดปิดเลยบิด อ่ะเบรก เบรกอ่ะไม่มองแล้วนะ
มั่นใจมั่นใจหน่อยสิครับเจเจ
เบรก อ่ะเดี๋ยวดูสัญญาณครูแล้วค่อยทำโอเคไหมครับอ่ะบิด มองทางมองหน้า เบรก เอาบิด บิด สิบทีก่อนดิสมาธิเอาเร็วลุกนั่งสักสิบทีเร็ว
โอ้ยตะกี้มันสั่นตลอดเลยอะตอนนี้มือหนูสั่นไปหมดแล้ว
คือมันสั่นเพราะว่าหนูตัวหนักแล้วมันเล็ก แล้วคือเวลาเร่งใช่ไหมมันก็จะ คือแบบมือสั่นเลยอะค่ะ
คุณครูขอเรียกสมาธิเจเจด้วยการทำโทษซะหน่อยแล้วกันนะครับ
โอ้โหมันสั่นเลยทั้งตัวเลยเนี่ยตอนนี้มือหนูสั่นอยู่เลย
เบรก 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 ครั้งสุดท้ายนะครับเอาบิด บิด เบรก โอเค ไปเดี๋ยวไปเจอกันฐานต่อไปครับ
เนี่ยเรามีความเร็วเรายกเท้าขึ้นนั่นแหละ ค่อยๆค่อยๆนั่นแหละ เก่งไว้เก่งไว้ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ตั้งใจขนาดนี้อีกไม่นานก็ปั่นได้แล้วครับพร้อม
ๆดูปากฉันเหนื่อยนะจ๊ะเหนื่อยนะจ๊ะ
ยืนขาข้างเดียวนะครับฝึกทรงตัวหน่อยอ่าอย่ากางแขนขึ้น เอียงไหม เอียงไหมเอียงยัง ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าครูกดข้างนี้เอียงหนูก็ต้องเอียงมาข้างนี้ใช่ไหมครับขอสิบวิพอแล้ว <laughs> พร้อมหนึ่ง แบบนี้ไม่ผ่านแสดงว่าต้องถูกทำโทษเอามือประสานกับท้ายทอยลุกนั่งสิบครั้งปฏิบัติครับ หนึ่ง
ปวดขาครับปวดขาครับ
แค่นี้เองนะครับพุทธพุทธแล้วจะมีแรงไปปั่นจักรยานต่อไหมล่ะครับเนี่ย
คือตอนขับทางตรงนะคะณัชชาว่ามันง่ายมาก
อ่าช้าช้าหน่อยช้าหน่อยอ่าได้ได้โอเคโอเคเอาขาขึ้นเลย เบรก เอาขาขึ้นเลย เบรก อย่าลืมใช้เบรก เบรกในจุดที่กำหนด โอเค
เปิดคันเร่งแล้วเราทรงตัวอย่าบิดหมดว่า เบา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  เออเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอเอามองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้า เบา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 เบรกเบรก
จากความพิ้วเลย มัน The Flash แต่เร็วกว่า The Flash
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆลูก
เข้าใจที่คุณครูพูดบ้างไหมครับเนี่ยเผา
อ่าไป ตรงตรงอ่ะบิดไปบิดไปมองตรงมองตรงมองมองกล้องมองตรง มองตรงอ่าอ่า
เลขศูนย์เริ่มยากขึ้น
เข้ามาห้ามห้ามเกินครึ่งทางนี้โอเคเอาไปใหม่วนใหม่ เมื่อกี้เราวนทางไหนเราวนซ้ายถูกไหมครับ เราวนซ้ายแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเลี้ยวขวาบ้าง
โอ้ยงานเข้าสิครับขนาดพี่ณัชชายังไม่รอดล้มโชว์ซะงั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วยังจะไหวอยู่ไหม
คือปกติถ้าจะหักโค้งอ่ะเขาต้องหักโค้งอ้วนๆแปลว่าแบบรอบใหญ่แต่อันเนี้ยณัชชาหักโค้งเร็วไปหน่อยมันก็เลยขามันสะดุดอ่ะแล้วมันก็เลยหักเยอะเกินไปแล้วมันก็ล้มกันทั้งมอไซค์ทั้งหนู แล้วมอไซค์ก็ทับขาแล้วตอนนี้ก็ปวดอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เอาใหม่หรือพักก่อน
เอาต่อเลย
เอาต่อเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวครูเก็บเบรก
ล้มเบรกหักเลยเหรอครับเจเจ
ไปเลย ถือว่าหลักการนี้หนูเข้าใจแล้วครูก็จะพาไปสถานีต่อไปก็คือเป็นฐานเลขแปด
ถ้าหนูบิดเร็วครูวิ่งตามไม่ทันนะครูหมดแรงนะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป
ใกล้แล้วครับพ่อเภาอีกนิดเดียวเท่านั้นครับ
ส่งตัวไว้ส่งตัวไว้
โอ้ย
พักเท้ากระแทกใส่ครับ อ้าวเลี้ยวแล้ว
จักรยานมันดื้อ มันต้องพักก่อนดูสิมัน ยังไงก็บังคับไม่ได้ ตอนนี้เวลายืนเฉยๆมันก็ล้มเวลาล้มเจ้าตัวนี้ก็มาเกี่ยวให้เจ็บ
สงสัยงานนี้จักรยานจะไม่เอื้ออำนวยนะครับเนี่ย
พร้อมแล้วขาขึ้นครับพร้อมแล้วขาขึ้น ตามมองข้างหน้าตามมองข้างหน้าไว้
เฮ้ยพุทธ
ปั่นจักรยานได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงถือว่าเก่งมากเลยนะครับพร้อม
เก่งมาก
พร้อมทำได้นะครับ
เราต้องทรงตัว balance อยู่บนไม้ไม่เอาขาลงจากรถไม่เอาขาลงไปแตะพื้นขี่บนไม้เนี่ยให้ช้าที่สุดไม่ได้เร็วที่สุดเข้าใจไหมครับ เอาขาลงขาลงลองทำเองอ่ะช้าๆไป มองไกลๆอย่ามองพื้นมองไกลๆ เล็งขึ้นไป อ่าเบรกเบรกเบรกอ่า
เบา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 
ไม่เคยเบรกเลย
เปิดเข่าออกไปนิดนึงขยับหันหน้ามอง ดี ดีค่ะ ลองขยับนิดนึง หนึ่งสองสามขยับค่ะหันหน้ามอง ดี
ระหว่างที่ณัชชาทำเลขแปดอยู่นะคะณัชชาทำผิดท่า มันก็เลยจะยากหน่อยตอนแรกแต่คราวนี้ณัชชาพอณัชชาทำถูกท่าแล้วมันก็รู้สึกแบบคล่องแคล่วขึ้น
มาตรงนี้ตรงนี้ ดีล็อกแขนขยับหันหน้ามองสายตาดีดีโอเคดีไปดีลูกดี
ตอนที่ณัชชากำลังขับอยู่นะคะเห็นเภา เภาเภาเภาได้มาตั้งแต่ไกลเลยหันมา
เภา เภา เภา
พอเขาลงจากไม้กระดานปุ๊บแล้วเหมือนกับประมาณว่าความตกใจของเขาเขาเลยใช้คันเร่งเพิ่มเจอราวกั้นพอดีก็เลยเด้งขึ้นมาก็ถามว่าสู้ต่อไหมเขาบอกสู้เอาต่อแสดงว่าเนี่ยใจเขาค่อนข้างที่จะสู้
เพราะว่าไม่เบรกไงมันก็เลยไป
ถือว่าเป็นบทเรียนของลูกผู้ชายแล้วกันนะครับเผาๆ วันนี้จะปั่นเป็นไหมล่ะครับ
อยากกินน้ำ
ถ้าเกิดว่ายังปั่นไม่ถึงตรงนู้นยังไม่ให้กินน้ำโอเคไหมอ่ะไปเร็ว
มันยากตรงความกลัวของเราในใจเราเนี่ยกลัวว่าจะหล่น ถ้าหล่น ก็ไม่เป็นไร เราคิดว่ายากแต่ตอนสุดท้ายเราก็ทำได้
ในที่สุดก็ปั่นจักรยานได้สักทีนะครับพุฒพุฒดีใจด้วยครับ
อยากเอาคันนี้กลับบ้านน่ะ
สนุกมากเลยอ่ะ
หลังจากฝึกกันมาทั้งวันแล้วถึงเวลาแข่งจริงกันแล้วนะครับงานนี้ใครจะชนะใครครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในโหมดของการแข่งขันนะครับแล้วเดี๋ยว ณัชชาเป็นมือใหม่นะครับงั้นเราจะให้น้องจีย่าต่อให้ น้องจีย่าขี่สองรอบน้องณัชชาขี่แค่รอบเดียว
โอเค
แล้วเรามาดูว่า เวลาใครจะดีกว่ากันโอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคไปลุย อ่าเรามาสรุปเวลาการแข่งขันกันนะครับสองรอบ ของน้องจีย่าหนึ่งนาทีเก้าวินะครับส่วนน้องณัชชารอบเดียวหนึ่งนาที ห้าวินะครับของน้องจีย่าแพ้น้องณัชชารอบหนึ่งไปสี่วินาทีครับ
ขอให้คนที่เก่งที่สุดในแข่งกับเราหน่อย ท้าทาย
มั่นใจแล้วใช่ไหมครับที่พูดออกมาเนี่ย
สิ่งเดียวที่นักแข่งควรมี หัวใจ จบ เห็นไหมหายไป
เหรียญเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าเภามีความกล้ากล้าที่จะทำกล้าที่จะลองเภาล้มเภาไม่กลัวมันเป็นสิ่งที่เด็กในหลายๆคนไม่มีเหมือนเภานะครับด้วยความกล้าของเภาครูเลย ต้องมอบเหรียญให้เภานะครับ ครับอ่า ครับ
เย้ เพราะว่า จะเป็นแชมป์ทั่วโลกให้ได้
ขอแค่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ รับรองว่าเป็นแชมป์ได้แน่ๆครับน้องเภา สัปดาห์หน้ารับรองว่าท้าทายกว่านี้หลายเท่า ห้ามพลาดนะครับ